ปุ๊บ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 
ออกซื้อ
<laughs> ออกน้ำหยา จะสาวใหญ่เลยที่หยาก็ได้หยาก็ขาดไว้แห้งเนาะ
เห็นรอยเลย
เห็นรอยนะ
จ้ะ
ขึ้นมา <laughs> โอ้เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่มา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 ใส่กัน
มาเลย
โอ้ย
นี่
วิ่งเหนือโอ้นั่นนั่นเห็นบ่น่ะ
เอ้ ยเห็นตัวผู้
ฮะ
ตัวผู้พร้อม
โอ้ยมาเลยครับนี่ หอมแห้ง
ดมเบิ่งพอ
โอ้ยหอมแห้ง
หอมบ่
<laughs> ดม ปาดคือหอมแต่3 4 5 6 7 8 9
สวัสดีค่ะมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อจ้าก็ได้พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาลงน้ำสอนแมงตับเต่าจ้ามื้อนี้ในวันที่3 มกราคม 2567จ้า
ครับผมสวัสดีครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เบิร์ดสุขุสุขคนครับผมมื้อนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศครับผมลงน้องเบิ่งมื้อนี้สิมานบ่มาหาสวนแมงตับเต่าเนาะน้องเพ่นเนาะ
แม่นจ้ะ จ้า
ครับผมไปลุ้นไปชมน้ำลูกน้ำหลานเด้อครับสวัสดีปีใหม่ครับผมให้เป็นลูก
ครั้งแรกของปีเด้อจ้านี่
ครับผมให้เป็นลูกในบ้านเป็นบ้านในสวนน้ำเด้อครับผมไปน้องเพ่น
ไปจ้า
ไปครับ จะวิ่งพูละอันครับมื้อนี้ อันหนึงเอามาแต่เหนือเนาะน้องเพ่นเนาะ
จ้า
ซื้อมาแต่เชียงคำครับผม ราคาเพิ่น100 กว่าบาท ก็ว่าพ่อซื้อก็เลยซื้อครับ เล็งอีแม่เล็ง
โอ้
ถือบ่
ลอยเลยจ้ะ
เทื่อแรกเด้อครับนี่เทื่อแรกของปีครับผม ครั้งแรกครับผม ไม่ยาวเนาะ
แม่นจ้ะ
จักสิมานครับผมคันบ่ยาวบ่มานเด้อครับสอนแม่ง ฮะฮะนี่ฮะแมงดาบ่
มันลอยเขา สวิงเลิกเนาะ
มาผมเพิ่นว่า ไปละ ไปเอากระติกมาที่
ถือแน่อยู่อ้าย
ไปละ
นี่นี่
ไปเอากระติกติ๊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 ก อุ้ยตัวงามอยู่ตัวนี้
โอ้ยบินบินบิน
1 2 3 4 5 6 7โอ้ยเป็น10อยู่บนน้องเพ่นนี่
โอ้ย
8 9 10โอ้11ตัวโอ้ยังลายอยู่เบิ่งไกลๆครับ
ออกแล้วบ่
โอ้โหนะ ข้าจะเบิ่ง
คุ้มค่า ว่านนี่
บ้านแหลกแหงมานเด้อครับ
ครั้งแรกเนาะ ของปี67เด้อจ้ะ
ครับผม พาพญาแม่ใหญ่ FC เบิดสุขุสุคนจำลูกหลานได้บ่น้อครับผมยามมาสอนแมงตับเต่า
<laughs> บางหันก็หาเห็ดเนาะจ้ะ
ครับผม
เห็ด กับถอย
แต่ว่าก็น้ำยังหลายอยู่ครับ
แม่นจ้ะ
ก็อาจสิบ่มานแห้งเนาะ คันน้ำหน่อยนี่มานครับผมสอนแมง
จ้ะ อ่ะนี่จ้ะว่านแหลกเด้อจ้ะ
บ้านแหลกแหงมานครับผมลุ้นกันต่อครับปิดไว้อีแม่ไปลงเลย มนต์เสน่ห์ก็สอนคือกันเด้อครับแต่ว่าบ่ได้ถ่ายเนาะน้องเพชรเนาะ
จ้า
โอ้ไปแล้วครับอุลุดอุลุดไปแล้วผม ครับคนบ้านป่า คนอีสานครับผมหูจักดีครับผมแมงตับเต่าเป็นแนวใด พูดเลี้ยวไปทางผุนน้องเพชร เลี้ยวซ้าย จังไหน ถือบ่
ลอยอยู่
ลอยอยู่บ่
จ้ะ
สวิงยาวๆเด้อครับสวนแมง แล้วค่อยมาน ป้าตัว ไป
เอากระติกก็
ติ๊ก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  โอ้แดดแห้ง บ่เห็นดอกน้องเพชรนี่เอาเข้าห่มไปยังอ่ะ
เขาห่มเด้อจ้ะ
เข้าห่มครับผม เสียงคนไทยดังสวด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 เลยครับ ตำปนเนาะน้องเพชรเนาะ
จ้ะ ไทย
ผู้แขวบดีครับผมตำปนเด้อครับ
หอมเด้อจ้ะ
ตำปนกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับผม
โอ้ยถือกหลายอยู่ตัวนี่ เนาะว่ามันจิบอยู่มัน
คิดอยู่แล้วคือ
จ้ะล่ะ โอ้เกือบเป็นแทงมือ
เห็นหมดล่ะ
เห็น
จะบ่เห็น
เสียงคนไตเนาะจ้ะ นี่สี
ครับผมคนอีสานคนบ้านป่าหากินแน่นี่แหละครับผม
เบิดแล้วจ้ะ
มา ปิดปิดปิด
คืออยู่บ่จ้ะ
เห็นรอยอยู่
ลอยอยู่เนาะ โอ้สอนคือเว้ย เป็นจังไดคือหอม ใช่ ปาด
เก็บสวิงเลิกๆครับผม เพิ่นเลิกกันเลยเอามาแล้วน้องเพื่อนเนาะ
จ้ะ
มาได้เสียค่ำพุ่นครับ ตาเพิ่นก็ห่างดี แต่ว่าสอนแนวอื่นคือสิบ่มานปานใด
<laughs> ต้องสอนแม่เนาะ
สองแม่
เบิ่งมุมสูงเด้อจ้ะ
เพิ่นจะบ่หนัก หนักหนักหนามนักกันนี่คันห่าง ตัวหน่อยก็ เป็นห่วงหน่อยๆก็ออกนี้เบิดเนาะน้องเพิ่น
จ้ะ
ปลาซิวหน่อยๆก็ออกครับ
ตาห่างเนาะ
ตาห่างๆเนี่ยนี่
อ๋อถือหลายตัวอยู่ตัวนี่
ถือหลายอยู่ ไปพุ่นหม้อน้องเพิ่น
ไปใส่เอานี่ละก่อน
ถืออยู่เนาะ
จ้ะ บาทละซ้ำนี่ก็ ดีแล้วล่ะ น้ำเพิ่นยังหลายเนาะจ้ะ
แม่นครับ
เพิ่นก็บ่ทันถือเพิ่นใด
เอาจะขัวจากใดนี่นะ
<laughs>
พอได้กินคืออยากมาดนแล้วหังบ่มีโอกาส
แม่นจ้ะข้าจะหาเห็ดเนาะน้ำเพิ่นก็บ่ทันบกแห้งเนาะจ้ะ
น้ำเห็ดน้ำใจตุ่มอยู่
เบิดแล้วบ่
เบิด
ลุ้นต่อกันว่านหนาจ้า
นะว่าน
เห็นบ่อยู่กับหลาย
ฮอนเนี่ยที่
<laughs>
อิหยัง
นั่น
ใช่
มัน
ฮะ ว่าบ่เห็นเด้อแม่ไปไปไป
ไปไปทาง
เพิ่นเครื่องพุ่นละ แดดแห้งครับผม แน่เบิ่งบ่เห็นหยัง
ว่ามันเลย
โอ้ย
นี่ ตำใส่กับแมงนี่หน่อยเนาะ
ตำปนใส่แมงตับเต่านี่เบิดเท่านั้นครับผมแมงดานี่ ถือกันว่ามัน เลข11หอมหอมแบบแสบเนาะน้องเพ่นเนาะ
จ้ะ แมงก็บ่ค่อยถือหน่อยเนาะ เพราะว่า น้ำลายแห้ง
น้ำลายครับผมกับสอนยางแน่ ยางเมื่อยเนาะ
จ้ะ
ก็น้ำลายไปย้ายไปมุมใหม่ลองเบิ่ง
นี่อ่ะ
หึ
มันอยู่ขอบๆเด้อ
เดี๋ยวไปเอากระตาเอาไปอันนี้ก่อนเด้อ เอากระติกก่อน ขึ้นกระติกโหลดอีไหม
เห็นรอยเลย
เห็นรอยนะ
จ้ะ
ขึ้นมา โอ้เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่มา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 ใส่กระติกโหลด เปิดเปิดเปิด ใส่
พี่
อุ้ย เป็นหลายๆเลยบานนี้ บานนี่มานเลย
เห็นออก
บานนี่มานนะครับผม โซ่เขาค้างแล้วเด้อบาน เปลี่ยนมุมใหม่เนาะ
แม่นจ้ะ
ฟังเสียงไต่เฮ้ย
ตัวงามแฮงเนาะจ้ะ เดี๋ยวแมงดาปนใจหอมมื้อแลง พี่แต่บ่มีผักเหมือนเนาะอ้ายเนาะ
พักเหมือนก็เริ่มห่างแล้วครับ
มาเบิด
แก่แห้ง
พี่
อุ้ย เอา
ยังเป็นจังซี่
มัน โอ้ปวดแขวเนาะพี่
อ้าวก็บ่ให้ทอน
ก็บอกเสียดายแขว
ยำแมงบ่ได้เด้
ได้ ค่อยๆยำ
ตัวนี้นะ เม็ดเลยจ้ะ
เสียดายจะสิปวดแขวแล้วบัด
พอขัวแล้วหน่อย
เอ้ยมันเลยเด้
นั่นแหละ ขัวใหญ่ๆจ้ะ
รุ่นต่อครับ
ลงเลือกเลยบ่อ้าย ลองเบิ่งเนาะ ฮะ
ขา
<laughs> เห็นรอยแน่บ่ล่ะ
เห็นเลยล่ะ
บ่เห็น
มันกันอยู่กับติ๊กละบ่เห็น
โอ้ มีบ่ล่ะซะ
นี่เดี๋ยวว่าโอ้มีอยู่
โอ้
โอ้ยยังดอกกัด
มันเป็นเอวอ่อนบ่กัด
บ่เห็น
แดดเนาะ
แดดแน่ละ จะมาหนาว ทำเมื่อย <laughs> เมื่อยเลย
บ่เห็นตัวแม่งเลย
นั่งลงไกลๆวะ
นั่นน่ะ มันเหลือมติ
นั่งลงต่ำๆ เห็นบ่สูงๆปานนั้น แดด
บ่มีห่มเลยเนาะจ้ะ
บ่มีแล้ว หลายตัวอยู่นี่
ติดตัวใหญ่ๆเมื่อยแล้วบ่
เมื่อยเลย
เอาอีกจะข้าวก่อน
เป็นตัวนี้
ออกบ่
ใต้ขาคนนี่ สวิงเนื้อนี่ก็มานคือกันเด้อครับ ก็สิเป็นแน่นี่ ประเทศคือจักนางบ้านทั้งบ้านเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นสวิงครับผม สามเหลี่ยมคือจักนางทั้งบ้านครับ ไป เป็นจังได <laughs> เฮ็ดหยังบัดนี้ คุบกบบ่
แม่ง
ไหนล่ะ บ่เห็นได้น้องเพิ่น
เห็นบ่
ไปเปิดใส่กระติก <laughs> แดดแห้งครับผมขอโทษขออภัยเด้อครับแดดหลาย บ่เห็นแมงเลยครับแดดจนตาลายเลย
ต้องสอนหัวคำ
แต่ว่าแดดแห้ง จักหน่อยสิได้มาสอนยามมื้อแลงแล้วนี่
แม่นจ้ะ
เพราะว่าแดดเพิ่นแห้งครับผมแดดกล้า คันมายามมื้อแลงก็ย่านหนาวครับผมยามมื้อแลง เพราะอากาศก็ยังหนาวอยู่เนาะน้องเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
ยังเย็นอยู่ครับอาบน้ำก็ ย่านเพิ่นส่งๆเป็นหวัดเป็นหยังก็เลย มาแต่เว้นแน่มื้อนี้
เอาขี้ฝุ่นออกก่อน จังสิเห็นตัวแม่
จักหน่อยจะเมื่อเนาะ ให้จะข่าว
อุ้ยบ่แม่นน้อยเด้ออะ
เสียดายเด้
โอ้ยสามสิได้
โอ้คอแห้ง
เว้าหลาย
น้ำคืออยู่ไกลแท้เนาะบาด ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผมขอบพระคุณทุกการติดตามครับผม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับผม มนต์เสน่ห์คนบ้านป่าก็หาแต่แนวดีๆมาให้เบิ่งเด้อครับ คนบ้านป่าครับผมหากินแต่ในป่าในดงแนวนี้แหละครับผม ก็
อุ้ย
คันโศกคันมานก็ได้กินก็ พอได้กินได้อยากเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้ะ
ครับผมคันบ่โศกบ่มานก็บ่ปานใดแล้วครับ
เก็บไว้บ่ได้เด้อจ้ะเพิ่นแทงเนาะ
แม่นครับ
เอิกเพิ่นเนาะจ้ะมันแหลม
แหลมเนี่ย
เรียบร้อย
นั่นที่ตัวนึง
ตัวนี้
ปิดฝา ครับ แต่ปนไปตามแจเลยตัวนี้ไปตามน้ำพริกเลย ไป ลุ้นกันต่อครับ เป็นยังไงน้องเพชร
เห็นหน่อยอยู่จ้ะ
คันมีเหยียบเพิ่นสิลอยขึ้นเลยเนาะ
นี่
ครับคือลางคนบังเอิญยำแมงตับเต่าเด้อครับเฮ็ดแนวนี้ แต่มนต์เสน่ห์ว่าสอนครับ ลอยขึ้นบ่
นะลอยลอย
ลอยนะ มันกันกระจายโหลดครับผม เห็นลอยเลยครับแนมเบิ่งดีๆเด้อ นี่นะ
จะวิ่งเลิกก็เห็นดอกอ่ะ
เห็นอยู่ไป
เห็นอยู่
เอาไป
ตอนนี้นะ
ไปกระติกมาบ่
เนี่ย
แล้วมา โอ้ย เบิ่งให้กระต่ายหนีเบิดเถอะเร็ว มามามาไว้
ไอ้ก็สอนเอาไปเนาะ โอ้มันออกอีหลี
ทำไมก็เมื่อยใหม่เนาะ
<laughs>
ก็คือโอ้ย สิมานแมงดาตัวเดียวนี่บ่
เดี๋ยวกับมัน
บ่ ฟังเสียงคนไตในกระติกครับสวดสวดเลย <coughs> โอ้ คอแห้ง
ถือไงเถิน
ถือ ขั้นดู ขั้นดูก็พอได้กินได้อยากอยู่ ว้ายมันอยู่พี่บ่เบิด
ยัง เอ้ยอยู่ทั้งกวนเพิ่นพุ่นแล้ว
เอ้า ปุ๊บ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 
เอ้ยออกเจ้ย
<laughs> ออกน้ำหญ้า จะสาวใหญ่เลยที่หญ้าก็ได้หญ้าก็ขาดไว้แห้งเนาะ
ปวดขา จับบ่ได้เด้เพิ่นแล่น
ยามมื้อแลงนั่นบ่ว่าแต่วางสวิงลงแลนสวดสวดเลยเด้ เห็นบ่สอนตอนนั้นเนาะ
แม่นจ้ะ
ถ้าสอนยามกลางเว้นบ่ปานใดครับบ่หาวปานใด ถ้ายามมื้อแลงนี่หาวแห้งเพิ่นนี่เพิ่นสิหาลายบินขึ้นจากน้ำเด้ ยามมื้อแลง
จอนปีกายหน่อยเนาะ
แม่นครับหาวคันยามมื้อแลงหาวแห้งครับผมแม่ง กลางเว้นเพิ่นจากหลีแน่ เอ้านี่ล่ะจังหมาน ตัวหนึ่งตัวบักใหญ่ม่นๆ เบิดแล้ว
มาหมดแล้ว
ไปลุ้นกันต่อครับปิดฝาเนี่ยอีแม่เบิ่งให้เบิ่งแน่ โอ้ยเบิ่งกับเบิ่ง เป็นแดดครับผมเอ้าปิด
คือบ่อ้าย
คือสวิงหัก
โอ้ย อิหยังนะ
ลม
สอนจนสวิงหัก
สวิงหักเลย
โอ้
หญ้าหลายแห้งคมแห้งโหด
คุ้มค่าสวิงหักบ่น้อ สวิงไม่โอ้ยตกลุก สวิงใหม่ๆคือหัก
หักแล้วเพิ่นถือบ่จัก
ซื้อมา
เฮ็ดบาดโกงเพิ่น
ซื้อมาหึงแล้วเนาะ ตั้งแต่ไปเหนือพุ่นเนาะจ้ะ
แม่นครับ
จังได๋คือบ่
คืออยู่ปะ
แดดแฮงเนาะ แดดบดเลย แดดกำลังบด
บด ตาเห็นแดด
เอาเปิดกระติก โอ้
มีแต่หญ้า
แดดแฮง
ถืกหลายอยู่เด้นี่ หญ้าหลาย
สวิงเลิกแน่เนาะ แดดบดเลย
โอ้ มีแห้งอยู่
โอ้ เย็นดี
ไปปีบได้ปะ
เป็นหยัง
ห้วย ว่าทันฮ้อนแล้วล่ะ ตัวมันม่นครับผม โอ้ย มันเลยเนี่ย
เสียงเพิ่นไต่
แน่ จะได้ยังติดมือดีแท้
เอ้า
ตัวต้องงามๆ เนาะ ตัวงามๆ ครับผม ตัวงาม
มาเฝ้าเก็บซ้ำแดดบด
ข้าวบ่ได้เมื่อย มันทางมือได้เพิ่นนี่
เออ คุณแหลม
อีกแล้ว
ออก ออก
ใส่ นี่บ่
มันสิออก อู้ ถืกหลายตัวอ้าย
ถืกหลายเนี่ย
ว้าด ไต่เป็นลอยๆ ลอยๆ เลย ออก ออกทางพี่
ใช่
เออ นั่นละ
มันคือจังหมุนๆ ขา
เพิ่นหลอดสวิง สวิงตาหางไง
สวิงเหนือ โอ้ นั่นๆๆ เห็นบ่น่ะ
เอ้ย เห็นตัวผู้
ฮะ
ตัวผู้พร้อม
อุ้ย มานแล้วครับนี่ หอมแฮง
ดมเบิ่ง
โอ้ย หอมแฮง
หอมบ่
ดม ปาด คือหอมแท้
มันสิปักเอา
ของแท้เลย ฮะ
ตอดดังเลย
ปนใส่อันกระปูหน่อย เอา
บ่เอาดอก
วางไว้ตรงหน้า หอมเลยน้องเพ็ญ
หอมแล้ว
ถือกินเลย โอ้ มานแล้วนี่ ตัวเถิกเนาะ
ตัวเทิกนี่กินเพิ่นสิหอมแห้งเนาะ
คัด แม่นครับ แต่ว่า
นี่ตัวหนึงตัวหนึง
นี่ อัน เพิ่นว่าบ่ให้เอาใส่ตู้เย็นเด้อครับ
หยัง
แมงดานี่
เป็นหยัง
เพราะว่ากินเพิ่นสิเสีย แต่ว่าต้องเผาเลยนะ เอาไปย่าง
แม่น
ย่างแล้วก็ตำเลยครับผม ใส่ตู้เย็นนั่นน้ำมันขาวๆเพิ่นสิออกว่าซั่น
เบิดแล้วบ่
คนนี่สวิงหักเห็นบ่นี่
เออ
สิสอนได้อีกจังหวัดเลย
สิ ได้ซื้อใหม่
พี่ๆในขาคนพี่
ออก
โอ้ มาจากไหนนี่
นั่นในสวิงตัวใหญ่
ใส่
นั่นอยู่หม้องหัวเข่าน่ะ
นี่
ตัวใหญ่
สวิงหัก มันผูเนาะ
ซื้อใหม่
หมดจ่อบ่ซื้อดอกสิเอาเหล็กเฮ็ดเอา เฮ็ดกงเพิ่นเฮ็ดเป็นอยู่ ซ่อมเอาเลิกดี
เบิดเลย
ตาก็ห่างดีสอนง่ายคันตาห่าง
อุ้ย ได้หลายแล้วเนาะ
ไป นี่ตัวสองตัวโอ้ย
โอ้ย3 4พุ่นน่ะ
เกือบสิทิ่มแล้วเด้นี่
3เนาะ
สาม ไปเบิ่งในกระติก
นี่
สอนได้อีกจักหวานอยู่ดอก อุ้ย ครับผม เอ้ยมีหอดขี้เหงื่อเด้อครับ <laughs> ไปจุนกันต่อครับ <laughs> ขาหักเด้อย่านตกหลุมบัวกล้วยนอนครับผม เออแดดแห้ง ถือบ่ มามามา สวิงหักครับผมเศร้าแล้วเด้อผม ต้องเพ่นสูบ่ โหนะ <laughs> ฮะ สวิงหักขอรอครับผม ถือไล่อยู่บ่
บ่ฮู้
เฮ้ยขี้เหงื่อจังได้ยังไปขักแต่ปีนี้
ถ้วยบ่ได้ลง
บ่ขาดเนาะ บ่มุน
ถืออยู่จ้ะ
เนาะเปิดกระติก
วานสุดท้ายเนาะจ้ะ วานสุดท้ายเนาะนี่เนาะ
สุดท้ายบ่
หิวข้าวเที่ยงล่ะ
โอ้ยมันบ่แม่นข้าวเที่ยงนะอีแม่
เป็นไปได้
ว่ามันสิข้าวหยังล่ะเจ้าว่านี่
จักโมงล่ะ
โอ้ยมันเกือบบ่ายสองแล้ว บ่ายสองแล้วล่ะ เช้าตัวสวิงก็หักพอสวิง เอาพอหอมปากหอมคอกันครับมื้อนี้ จังค่อย
มาเส้นเปิดนะจ๊ะ
แซมเปิดมาลองอุ่นเครื่องครับผมภาษากีฬาเพิ่นว่าอุ่นเครื่องรอบอุ่นเครื่องเพิ่นว่า
เส้นเปิดเบิ่ง
รอบ ครับ อุ่นเครื่องลองเบิ่งครับผม คันเฮ็ดแห้งแห้งหลายก็เอ็นจองครับ แบบลงน้ำหน้าใหม่แล้วเนาะน้องเพ็ญ
จ้ะ
เข่งเบิดขิงเลยครับผมคันเฮ็ดแนวนี้
ลุกขึ้นบ่บุ้มื้อแลงเนาะ
แต่ว่าหังหุ่นดีครับ สันแมงตับเต่านี่เพราะว่า ออกกำลังเบิกทุกทวนเนาะน้องเพ็ญเนาะทุกส่วนของร่างกายเลยครับผมเว้ากับบ่ถือปานใดโอ้ เลือดตัวผู้เว้าเด้
เมื่อย
เมื่อยครับผม แขวก็ปวดพอแขวเอ้อมันเข้ากันว่ามันเลข11บาท
ปากมือ
ยำกินกับข้าวตัวละคำคำละตัวครับผมแมงตับเต่านี่แซ่บครับผมพี่ตัวหนึ่งอยู่เทิง
ใจ
ละ
ทอดกรอบๆเนาะจ้ะ
ทอดกรอบๆครับผม
เดี๋ยวจ้ะ
บ่ไปล้างบ่อีแม่ ไปล้างได้ไปหยัง
เอาไปวิ่งไป
เอาไปล้างบ่ โอ้ย จักหยังเป็นหยังบาด
แมงสองตัว
ไปจุ่มน้ำจุ่มน้ำ
หอม
ล้างกระติกออก ทำงาน หิวข้าวแล้วอีแม่ เอาได้เท่าใดก็เอาเท่านั้นล่ะเฮ็ดจั่งใด มันได้มาล่ะ นี่นะ ไปล้างออกก่อนครับผมทำความสะอาดให้เรียบร้อย เมื่อหอดเฮือนจังบ่ยากเนาะน้องเพชรเนาะ
ล้างไหม
ล้างใหม่คือเก่า
สองตัว
หนึ่ง สองอ้าวนั่นนั่นนั่น
นั่นนั่นนั่นกูทันอยู่
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 9
ขัวใหญ่ๆ
10 10กรอบครับผม บ่แม่นเนาะ11ครับผม11กรอบเด้อครับ ถือว่าหมานแห้งอยู่ครับผมมาแซมเปิลรอบแรกก็สวิงหักครับผม เป็นตาลือตวนสวิงเนาะน้องเพชรเนาะ
หาสวิงใหม่
น้องเพชรเนาะ ปิดคลิปเลย อันนี้ละ อ่ะอีแม่
จ้ะหาอยู่หากินมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะจ้ะ
ครับผมยอดใดยอดมันก็อย่างที่เห็นให้เบิ่งใหม่เนาะ
จ้ะ
โอเค นี่ครับ
มีแต่ตัวงามๆเด้อจ้ะ
พ่ออีแม่ บ่จักแมงตับเต่าบ่จักแมงดาบ่จักหยังต่อหยัง
ตำปนใส่กันเนาะจ้ะ
แซ่บบ่โหลดเนาะ
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าในเด้อจ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบพระคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผมขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผม ขอบพระคุณทุกการติดตามครับผมขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์ครับผมก่อนเสียมลาพาจากก็ขอสวัสดีปีใหม่อีกเทื่อนึงครับผม ปีใหม่นี้ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม เงินทองไหลมาเทมาครับผมให้เจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานสุขุสุขคนเด้อครับ ก่อนเสียมลาพาจากก็ขออำนวยไว้ชัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เบิร์ดสุขุสุขคนครับผมมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับขีดเงินให้เงินขีดทองให้ทองครับผมให้อยู่มั่นขวัญยืนอยู่เป็นลมโพลมไส้ให้ลูกให้หลานไปโดนๆครับผมอำลาพาจากแล้วครับคลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีครับ เงื่อนแล้วเด้อครับตอนนี้ เที่ยวอีกเที่ยว งาน เดี๋ยวไปครับผม
บ่น้อยเด้อจ้ะ
เอาไปล้างทำความสะอาดเนาะ
แม่นจ้ะ
หัวกินกับข้าวแรงนี่บ้าตำป่น
ใส่แมงดาเนาะจ้ะ
ครับเอาหอมๆครับผมอำลาพระจากแล้วครับคลิปหน้าพอกันใหม่สวัสดีครับ